สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ สมเด็จ กล้องไม่จับอีก โอเค สมเด็จเจ้าคุณเสงี่ยมนะครับวัดสุทัศน์นะ ปี16นะครับ หลวงปู่โต๊ะปู่ดูปลุกเสกนะครับเจ้าคุณเสงี่ยม วัดสุทัศน์ ด้านหลังเขาจะมี เหมือนเป็นตาเป็นปั๊มยันนะครับ จบง่ายนะรุ่นนี้ มวลสารดีด้วยนะ ใช้แทนพระของหลวงปู่ดูได้นะครับหลวงปู่ดูปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ สมเด็จเจ้าคุณเสงี่ยมนะมี2องค์นะมีมาแบ่ง2องค์ องค์ละ500บาทนะครับองค์ละ500บาท ของดีราคาไม่แพง500บาท เหรียญ หลวงปู่แหวนปี17นะครับน่าเป็นสร้างเจดีย์นะ สร้างเจดีย์นะครับ84นะต่อโค้ดด้านขวามือนะ หลวงปู่แหวนสร้างเจดีย์700บาทนะครับ คุกเข่าหลวงพ่อแดง คุกเข่าหลวงพ่อแดง สามชายนะ เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ มีเปิดแค่จมูกนิดเดียวจริงๆนะเพราะว่าเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะครับ เอา 2,200 แล้วกัน นะ 2,200 บาท มีเหรียญเดียวนะครับ เหรียญสแตม หลวงพ่อเกษมนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินสวยๆสแตมเนื้อเงินนะหลวงพ่อเกษม ด้านหน้าเป็นพ่อร.5นะครับปี37เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ มาพร้อมกรอบเงิน เอา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทสแตมหลวงพ่อเกษมเขมโก แผ่น ปั๊มหลวงปู่ดูปี15นะเหรียญปั๊มแล้วกัน ปู่ดูปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก700 บาทเท่านั้น รับเสด็จต่อโค้ดที่สังคตินะครับจมูกโด่ง หลวงพ่อคูณรับเสด็จ เอา1,100นะครับ1,100ลูกอมเทียนชัยนะครับ ไม่ใช่สีพึ่งนะสีพึ่งขอโทษนะใส่พึ่งเนี่ยได้มาจากบ้านที่มีหลวงพ่อพีนะนะแล้วเขาบอกว่า เป็นของหลวงพ่อพีนะแล้วเขาเก็บไว้เขาเป็นลูกศิษย์นะเขาเก็บไว้สีพึ่งหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะครับ ได้มาพร้อมกันนะแต่ว่าเพิ่งจะขายนะ หลวงพ่อพีนะนี่เมตตา นะเมตตามหานิยมนะครับเอา500 บาทนะครับสีพึ่งนะ หลวงพ่อพีนะ500 บาทพอ รูปหล่อ หลวงปู่หลิวนะครับ รูปหล่อศิษย์ทบสร้าง หลวงปู่หลิว500 บาทครับ500 บาท นี่ ของดีราคาไม่แพงนะครับ สมเด็จ วัดตะล่อมนะเนื้อตะกั่ว2517นะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสภาพสวยนะบัตรก็สภาพสวย สภาพสวยเนี่ยคือแสดงว่าพระเนี่ยคือถ้าส่งประกวดนี่ต้องติดรางวัลแน่นอนนะครับ ถ้าบัตรออกมานี้ปกติบัตรเขาจะไม่ออกสภาพให้ดูนะ สภาพสวย ดูองค์พระนะครับ สวยจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะ ฟอร์มแชมป์นะครับ สมเด็จวัดตะล่อมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก เนื้อตะกั่วแต่ผิวไม่เป็นผิวเหมือนผิวปลาหลอดเลยนะ ปลาหลอดขาวนะ ปกติเจอแต่ดำๆตะกั่วดำๆเนี่ยจะเป็นผิวประมาณนี้เนี่ย แต่เนี่ยคือปลาหลอดขึ้นฝ้าเลยถือว่าออกสภาพสวย เอา เดี๋ยวนี้ก่อนนะเท่าไหร่ 2,700นะเอา 2,700 บาทสมเด็จวัดตะล่อม สำหรับคนชอบพระสวยๆนะครับ เหรียญ ผูกพัทธสีมาวัดแหลม ฟ้า วัดแหลมฟ้าผ่าสมุทรปราการ2494นะครับ เหรียญลึกนะเป็น เหรียญกระไหลนะเป็นกระไหลเงิน เถียงเจ้าของบอกเนื้อเงินนะผมว่า เป็นกระไหลนะผมเห็น แดงๆที่ขอบ เจ้าของเนื้อเงินเนื้อเงินนะไม่ใช่ เหรียญกระไหลนะเอา900 บาทนะแหลมวัดแหลมฟ้าผ่า24กว่า ปีลึกนะครับ900 บาท เหรียญหลักเมืองหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขหลักเมือง ชัยนาทนะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เหรียญยืนหลวงปู่สุขหลักเมือง เหรียญหลักเมืองจังหวัดชัยนาทนะเอา 3,500 บาทนะครับเป็นบล็อกทองแดง ต่อโค้ดเต็มๆจมูกโด่ง 3,500 บาท แหนบรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับตัวหนังสือเล็กหายาก แหนบรุ่นแรกแหนบฝังพลอยลงยารุ่นแรก ตัวหนังสือเล็ก 1,600ก็ได้1,600 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อใหญ่วัดละนามนะครับรุ่นแรกหลวงพ่อใหญ่วัดละนาม2481พร้อมบัตร1ใบนะพระ ระดับตำนานเหรียญระดับตำนานจังหวัดสิงห์บุรีสวยๆแพงมากนะครับ สวยๆแพงมาก2483เอา 2,500 บาทนะครับหลวงพ่อใหญ่ วัดละนามจังหวัดสิงห์บุรี นางพญาหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ นางพญาหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ปี11นะเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นางหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับเนื้อดิน นางพญาหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเนื้อดิน เอา600 600เหรียญกรมหลวงชุมพรกระไหลทองนะครับหลังเรือยาว ปี23เหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรปี23หลังเรือยาว เอา700หลวงปู่แหวน300 บาทปี20 รูปหล่อ หลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับ ปี 2526 สร้างบนดบนะ สร้างบนดบหลวงปู่แหวน800 บาทนะรูปหล่อไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยมีของ ปิดตาหลวงปู่เฮียง วัดป่าชลบุรีนะครับ24 กว่า ปิดตาหลวงปู่เฮียงเอา ปิดตาหลวงปู่เฮียงเอา800แล้วกันนะ ลูกค้าไม่ค่อยมีสายขายถูกๆไปเลย เหรียญหลวงปู่แหวน300 บาทนะครับ ปี27ฉลองอายุครบ97 ปี300 บาท ขุนแผนหน้ายักษ์วัดปราสาทปี06นะครับ700 บาทนะหลวงพ่อแทน สร้าง เจริญพรนะครับเจริญพร เจริญพร หลวงปู่ทิมนะครับ เอ้ย หลวงปู่แพ้วจะเรียกหลวงปู่ทิมแล้ว เจริญพรหลวงปู่แพ้ว วัดลางหมัน เนื้อทองแดงมันปูนะครับ1,500 บาท เจริญพรหลวงปู่แพ้ว1,500 บาท หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยชนะจน800 บาทนะครับ800 บาทชนะจนหลวงพ่อรวย800 บาทสวยๆสวยองค์นี้สวยทั้งหน้าและหลังรับประกันความสวยให้เลย เหรียญ อะไรนะ พ่อขุนรามคำแหง อาจารย์นำปลุกเสกพ่อขุนรามคำแหง อาจารย์นำปลุกเสก1 2 3 4 5 6 6 องค์นะมีโบทุกองค์เลย6 องค์ เอา800นะพ่อขุนรามคำแหงอาจารย์นำปลุกเสกปีลึกนะครับปี1กว่า ปี19ปี19พ่อขุนรามคำแหง แบบ6 องค์800 บาทแล้วกันนะ ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE ครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ